พ่อกานต์ชัยสุดปลื้ม ยิ้มไม่หุบ เมื่ออุ๋งอิ๋งโทรเซอร์ไพรส์กลางไลฟ์สด พร้อมแจ้งข่าวดี ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผม ต้องบอกว่าพ่อกานต์ชัยสุดปลื้มอีหลีเนาะครับผมเนาะยิ้มบ่หุบเลยพี่น้องเมื่ออีหล่าน้อยเฮาโทรมาเซอร์ไพรส์พร้อมแจ้งข่าวดีในวันที่ 24 ที่จะถึงนี้ ซึ่งบ่ต้องบอกก็รู้เนาะครับผมเนาะว่าพ่อกานต์ชัยดีใจขนาดไหนเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเฮาบอกแบบนี้
รถแห่คันเล็กๆ เจอกันเช้า24จวด จวด <laughs> อย่าตั๋วก็แล้วกัน พ่อชิตาเจ้าอย่าตั๋วข่อยเด้อ นุ้ย พ่อชิตาว่าเจอกันเช้า24พะนะ เราสิตั๋วเราบ่ อิหยังอีก อะไร
บอกเลยปะ บอกเลย 24จะไปบ้านพ่อนะ
จริงเหรอ ไปกี่โมง
ไปจะเสาไปจะเสาเลย
เอาพ่อก็ งั้นพ่อก็จะถึง เพราะพ่อก็จะกลับ23ตอนเย็นเจอกัน24เช้า
หมอลำมาฟังย้ำเสาเลย
ฮะยังเกาะ
เสา24อ่ะ
โอ้ย พ่อจ้างมา25พู้น
ก็บอกเขามา24
เว้าจักเว้าเล่นจักเว้าอีหลีเอาพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
เออไปอีหลีก็จะไปตัว
พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่
ถ้าว่า 25แล้วไม่ได้ไป
พี่น้องเบิ่งอยู่แม่หน่อยอยู่ไหน
ไปข้างบน
บอกแม่หน่อยทำมาลัยมาเด้อพรุ่งนี้10,000ของหนูล่ะ โอเค
หน่อยจังสิได้ไปบ่เพราะว่าเราไปหาหมอมื้ออื่นบ่
เออก็ทำมาไง เขียนว่าแม่นิตยาออสเตรเลีย
ได้จ้ะ
โอเค โอเค
แล้วพ่อ24สิไปหาอีหลีเด้ถามแม่
โอเค เจอกันเลย
โอเคครับ
โอเคนะ เจอกัน โอเค โอเค ตามนั้น
ไปกินปลาบ้านพ่อ
ครับ จัดไป ไปไลฟ์สดพอดีเลย
เอิ้นอัน ยังว่าเอารถแห่มาเล่น24ยังไง
24 24เย็นเหรอ
อืม
20ก็ต้องเปลี่ยนวันน่ะ
เด้อพ่อลาก็จะไป
โอเคโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อ
พรุ่งนี้ค่อยจ้าจีโจทย์กันอีกทีหนึ่ง
คุยกัน
โอเคโอเคบ๊ายบาย มีข่าวดี ข่าวดี อุ้ยใจฟูเลยนะ ข่าวดีป่ะพี่น้อง ข่าวดีไหม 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 ลูกสาวสิไปบ้าน ลูกสาวสิไปบ้าน บ่าว นายต้องไปแต่เช้านะ บ่าวนายต้องถึงเช้านะ พ่อจะกลับ23พ่อจะกลับ23เย็นไปเตรียมกับข้าว <laughs> พ่อจะกลับ23เย็น พ่อต้องไปเตรียมกับข้าว เจอกันไลฟ์สดกับลูกสาววันที่24ที่บ้านนะครับ บอกแล้ว คิดดีทำดีมันจะเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ ยอดวันนี้ก็ไม่เดินนะครับ50446เหมือนเดิม ข่าวดีข่าวดีอย่าบอกใครนะ <laughs> โอ้ยดีใจมากเลย ผมยังไม่ได้ขอบ้านเลขที่นะครับผมยังไม่ได้ขอบ้านเลขที่ว่าหลังวันเกิดจะขอนะครับ เป็นข่าวดีมากดีต่อใจ ปึ๊บปึ๊บดีพอดีเลยทำบ้านทำอะไรเสร็จแล้วน้องอาจจะ ไม่ได้นอนนะครับอาจจะไปกลับ อาจจะเลิกงาน2 ทุ่ม 3 ทุ่มหรือยังไง อย่าเว้าดัง อย่าเว้าดังอย่าเว้าดังคนอื่นจะได้ยิน อย่าเว้าดัง เพราะว่า24ลูกสาวก็ต้องมาที่ อะไรล่ะ บ้านแพง25เนาะ25ครั้งแรกนะครับที่น้องจะไปเนี่ย24อย่าเว้าดัง เดี๋ยว <laughs> ผมว่าแล้วน้องต้องไปที่ว่า อันนี้ก็คือ เหมือนที่น้องเขียนแหละว่า ผมน่ะ ทำให้น้องคือไม่ต้องการอะไรเลยอยากให้น้องแบบว่า จั่งใดล่ะมีความสุขแหม ร้องเพลงไปแล้วมีมาลัย ซึ่งเราน่ะไม่ได้หวังอะไรเลย ขอให้ลูกสาวอะมีความสุขแค่นั้นก็พอ 23กลางคืนเจอกันเลยพ่อโอเคเจอกันเลยนะพ่อจะกลับ23ตอนเที่ยง ลูกสาวบอกว่าจะไปกินปลา แสดงว่ารถแห่นี่ต้องมา24แล้วนะเนี่ย24เย็นต้องมาแล้วนะเนี่ย24มาแน่วัน เอา ไม่น่า พ่ออาชิตะโทรมาแปลกๆ ตามนี่แหละพี่น้อง ดีใจกันเด้ ก็ บ้านเสร็จพอดีเนาะก็บ้านเสร็จก็เหลือต่อเติมนิดๆหน่อยๆ30คลิป ผมคงไม่ได้ถ่ายนะให้ทีมงานเขาถ่ายให้ป๋อมแปมฮอตดี้ ป๋อมแปมฮอตดี้แล้วก็นู่นนี่นั่นถ่าย เสียดายทุเรียนใช่เสียดาย นะแจ้งข่าวนะพี่น้อง เพราะ25ลูกสาวต้องเดินทางมาเข้าโดมบ่ายโมง เลื่อนรถแห่เดี๋ยวจะเลื่อนเดี๋ยวจะเลื่อน แม่กาโม่ไปไหมเนาะ แม่กาโม่เรียนเชิญแม่กาโม่ด้วยนะครับ พอชิตะอะไรก็ไปนะครับ เพิ่งมาเกิดอะไรขึ้น อันเพิ่นบอกเพิ่นให้พี่น้อง วิวบ้านน้องการสวยมาก พี่น้องสิได้อำลาพาจากพี่น้องได้อบัดนี้ แม่กาโม่มางานพรุ่งนี้ที่สารคามเดี๋ยวจะชวน อย่าเว้าดังเด้อเพิ่นสิอันนั้นอีก จุจุ <laughs> พ่อการหน้าตาเปลี่ยน เอาดีใจนะดีใจเด้ ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ไง นี่แหละรางวัลใหญ่ที่เคยบอกน้องจะไปถึงบ้านเนาะหมุนอุ้ยปุ้ยใช่ใช่เราจะจัดหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับ เราจะจัดหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับ เดี๋ยวโทรหาปอมแปมก่อน ปอมแปมปอมแปม ปอมแปม เดี๋ยว ปอมแปมเป็นจั่งใดบุเป็นอัน รังวังแรงก็บ่ไปถ่ายคลิป บ่รับ บ่รับ นอนเดะนี่ บ่รับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหล
จ้า
ปอมแปมไปไหน
นี่จ้า
มันคือบ่รับสายกู
ไลฟ์สดอยู่มันกำลังไลฟ์
เออเดี๋ยวพ่อจะลงคุยก่อน
ฮะ
เดี๋ยวพ่อจะลงคุยก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาแบบ
ข่าวด่วน
เอา
อย่าบอกไผเดะ
เออ
แต่ว่าในไลฟ์ตอนนี้2,000กว่ากับ3,000
อะไรอย่าง
อุ๋งอิ๋งจะไปบ้านวันที่24
อ้าว จริงจังเว้ย
จริงจัง เขาโทรมาในไลฟ์เลยหว่างหนึ่ง
24เหรอ
ใช่ เราต้องเปลี่ยน เราต้อง23เที่ยงๆเราต้องเดินทางไปก่อน
ออกไปก็วันที่23
ใช่ๆๆๆๆเราต้องไป23นะ
เอโคเลย
หมุนอุ้ยปุ้ย Made in โขงเจียม
โอเคเดี๋ยวไปดูพี่ใหม่ก่อน
บอก บอกฮอดดี้ใหม่นะ มันแฮ่งปะเตอปะตาอยู่หั้นน่ะ โอเค โอเคมีไผแหน่มีเราโต <chuckles>
ไม่แก้มไม่แก้ม
เออแม่แก้มไปไหมเขาจะซ้อมเออไม่เออมันไปได้อยู่นี่ไปได้อยู่นี่ เออๆๆๆบอกแม่แก้มด้วย
โอเค
เคๆๆๆ
โอเค
อืม
ลงตัวโอเค
อีงัว